พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ 339 ตรวจร่างกาย ดังนั้นอันอิงเฉิงจึงมิรีบร้อนในการฟังคำตอบของอันหลิงเกอ เมื่ออันอิงเฉิงออกปากถึงเพียงนี้หลี่ซื่อก็มิกล้าโต้แย้งอีกทำได้เพียงปิดปากเงียบอย่างมิค่อยพอใจ ตอนนั้นอันหลิงเกอจึงเอ่ยขึ้นว่าลูกคิดออกแล้วเดือน5ปีกลายมีสหายเก่าของท่านพ่อคนหนึ่งมาที่จวนคนผู้นั้นนำเครื่องหอมจากแดนตะวันตกมาด้วยใช่หรือไม่เจ้าคะ นางจำเรื่องนี้ได้อย่างเลือนรางว่ามีบุรุษวัยกลางคนที่อายุไล่เลี่ยกับบิดาได้เดินทางมาจากแดนไกลเพื่อหวนคืนยังเมืองหลวงทั้งได้หยิบเอาเครื่องชั้นดีออกจากห่อสัมภาระแล้วมอบให้นางกับน้องสาวคนอื่นด้วย ตอนนั้นอันหลิงอีชอบเครื่องหอมชิ้นมากถึงขั้นแย่งไปจากมือนางด้วยซ้ำเมื่อได้ฟังแล้วสีหน้าของหลี่ซื่อก็เปลี่ยนไปคนตรงหน้าเป็นตัวปลอมชัดๆแต่เหตุใดจึงรู้เรื่องนี้ มิรอให้หลี่ซื่อได้เปิดปากอันหลิงเกอก็กล่าวต่อทันทีมิเพียงเท่านั้นลูกยังจำได้ว่าตอนนั้นน้องหญิงสามชอบเครื่องหอมมากจนถึงขั้นแย่งไปจากมือของลูกและยังบอกว่าถึงอย่างไรลูกก็มิได้ออกจากจวนได้เครื่องปลอมไปก็มิมีประโยชน์อันใดสู้ยกเครื่องหอมให้นางใช้ยังดีเสียกว่าเจ้าค่ะ อันหลิงเกอแฉพฤติกรรมของอันหลิงอีออกมาทำให้หลี่ซื่อรู้สึกโมโหจึงหายใจแรงจนหน้าอกกระเพื่อมเป็นไปมิได้เจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร หลายปีมานี้เนื่องจากจวนโหอยู่ในช่วงตกต่ำน้อยครั้งที่จักมีคนมาเยี่ยมเยียน ต่อให้มีขุนนางมาจริงก็เป็นเพียงขุนนางระดับล่างเท่านั้น ส่วนขุนนางระดับ3ขึ้นไปมิข้องแวะกับจวนโหถึงขั้นหลบหลีกให้ห่างเสียด้วยซ้ำเพราะเกรงว่าฝ่าบาทจักพลอยระแวงพวกเขาไปด้วยแล้วสุดท้ายจะกระทบต่ออนาคตการเป็นขุนนางของพวกเขา ดังนั้นหลี่ซื่อจึงจำสหายเก่าของอันอิงเฉิงที่เดินทางมาจากแดนตะวันตกได้อย่างแม่นยำตอนนั้นหลังจากที่อหลิงอีแย่งเครื่องหอมของอันหลิงเกอมาแล้วยังเคยเอามาอวดพร้อมพูดทำนองว่านางโง่อันหลิงเกอมิคู่ควรกับเครื่องหอมเช่นนี้หรอกเจ้ากะ เมื่อนึกได้เช่นนั้นหลี่ซื่อก็มีท่าทีตื่นตระหนก ส่วนอันหลิงเกอที่ยืนอยู่ด้านข้างกลับยกมุมปากเผยรอยยิ้มที่ส่งไปมิถึงดวงตาให้อีกฝ่ายเท่านั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นในจวนของเราข้าต้องรู้เป็นเรื่องธรรมดามิเหมือนกับหลี่อีเหนียงที่รู้สึกว่าอันใดก็น่าสงสัยไปหมดจนถึงขั้นคิดว่าข้าโดนคนสวมรอยเช่นตอนนี้ เป็นไปมิได้หลี่ซื่อเงยหน้าขึ้นมาดวงตากลมโตจ้องอันหลิงเกอราวกับจักดูดกลืนเข้าไปก็มีปานดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังบนตัวเจ้ามิมีปานแดงจักเป็นคุณหนูใหญ่ตัวจริงได้เยี่ยงไร ข้ามิรู้ว่าเจ้าทราบเรื่องนี้ในอดีตได้อย่างไรแต่เจ้าต้องเป็นตัวปลอมที่สวมรอยมาอย่างแน่นอนขอเพียงข้าให้คนมาตรวจร่างกายเจ้าแล้วความจริงก็จักเปิดเผย กล่าวถึงเรื่องนี้หลี่ซื่อก็มีท่าทีร้อนรนแทบรอมิไหวที่จักเผยโฉมหน้าแท้จริงของอันหลิงเกอตัวปลอมออกมา บังอาจ อันหลิงเกอตะโกนออกมาอย่างโมโหเสียงใสกังวานของนางเต็มไปด้วยความโกรธเคือง หลี่อีเหนียงชั่วร้ายเสียจริงข้าเป็นคุณหนูใหญ่แห่งจวนโหอันเป็นเจ้านายตัวจริงของที่นี่ส่วนท่านเป็นแค่อนุพันยาคนหนึ่งเป็นแค่อีเหนียงยังกล้าให้คนมาตรวจร่างกายข้าหรือ อันหลิงเกอยังมิได้ออกเรือนหากปล่อยให้คนมาตรวจร่างกายจริงๆสำหรับนางถือเป็นเรื่องอัปยศยิ่งนัก แต่หลี่ซื่อมิสนใจว่าอันหลิงเกอรู้สึกอับอายหรือไม่สิ่งที่นางต้องการคือเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงของตัวปลอมเพราะหากมิทำเช่นนี้ก็มิสามารถหาหลักฐานมามัดตัวผู้ที่ทำให้นางต้องอับอายหลายต่อหลายครั้งได้ เฮ้อคุณหนูใหญ่อย่างนั้นหรือหลี่ซื่อส่งเสียงขึ้นจมูกพร้อมแสดงท่าทางดูแคลนยังมิรู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมแต่พอวางอำนาจเช่นนี้ก็ดูคล้ายอยู่หรอก นางกลอกตาไปมาใบหน้าฉายชัดถึงการดูหมิ่น สีหน้าของอันหลิงเกอก็เย็นชาขึ้นเช่นกันแสดงถึงความมิพอใจอย่างมาก หลี่อีเหนียงชอบหาเรื่องจนทำให้ทั้งจวนมิได้อยู่อย่างสงบสุขมาวันนี้ยังหาเรื่องข้าอีกช่างเป็นคนที่น่ารำคาญเสียจริง คำพูดของอันหลิงเกอมิเหลือความเกรงใจแม้แต่น้อยจึงทำให้หลี่ซื่อหน้าแดงก่ำไปหมดมิรู้ว่าเป็นเพราะกำลังโกรธหรืออับอายกันแน่ หลี่ซื่อลอบขบกรามแน่นอย่างโมโหหากมิใช่เพราะฐานะของนางต่ำต้อยกว่าอันหลิงเกอ นางจักสั่งให้คนลากอันหลิงเกอไปตรวจสอบว่าที่แผ่นหลังมีปานแดงอยู่จริงหรือไม่ ทว่าทำเช่นนั้นมิได้เพราะอันหลิงเกอเป็นบุตรีของภรรยาเอกต่อให้นางสงสัยว่าคนตรงหน้าคือตัวปลอมก็มิกล้าทำอันใดโดยมิยังคิดเช่นนั้นพวกสาวใช้ในเรือนชีอูคงมิอยู่เฉยแน่นอน ท่านพี่ท่านต้องช่วยข้านะเจ้ากะ หลี่ซื่อมีท่าทีเปลี่ยนไปนางหันไปทำน้ำเสียงออดอ้อนใส่อันอิงเฉิง นางก้มหน้าลงเล็กน้อยใบหน้าที่อ่อนหวานถูกเส้นผมปรกไว้บางส่วนข้าดูแลเรื่องต่างๆในจวนมาเป็น10 ปีแม้ไร้ผลงานโดดเด่นเป็นที่เชิดหน้าชูตาแต่อย่างน้อยก็มิเคยเกิดเรื่องผิดพลาดใหญ่โตอันใดเลย นางกลับกล่าวว่าข้าชอบหาเรื่องจนทำให้ทั้งจวนมิได้อยู่กันอย่างสงบสุขเจ้ากะ ข้าแค่เห็นว่าที่หลังของนางมิมีปานแดง ดังนั้นจึงสงสัยว่านางเป็นตัวปลอมหรือว่าข้าทำอันใดมิถูกต้องเจ้าคะ อันอิงเฉิงยื่นมือไปตบหลังมือของนางเบาๆแววตาดูดันหันไปทางอันหลิงเกอทันที เจ้าก็ได้ยินคำพูดของหลี่ซื่อแล้วเขาเอ่ยปากหลี่ซื่อมิมีทางอยู่เฉยๆก็กล่าวเรื่องเช่นนี้ออกมาข้าต้องให้คนมาตรวจร่างกายเจ้าเพื่อมิให้จวนโหมีคนที่มิควรมาอยู่ปะปนได้ ในเมื่อหลี่ซื่อเห็นกับตาว่าที่แผ่นหลังของอันหลิงเกอมิมีปานแดงเรื่องนี้จึงไร้ทางที่นางจักโกหก ดังนั้นต้องให้คนมาตรวจสอบจนกระจ่าง ท่านพ่อ ใบหน้าของอันหลิงเกอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและผิดหวังมิอยากเชื่อว่าอันอิงเฉิงไร้ความรู้สึกถึงเพียงนี้ หากเรื่องที่วันนี้มีคนมาตรวจร่างกายลูกแพร่ออกไปมันจักน่าอับอายแค่ไหนเจ้าคะมีสตรีที่ใดโดนคนอื่นตรวจร่างกายราวกับสินค้าชิ้นหนึ่งบ้าง ท่าทางของนางในสายตาของหลี่ซื่อดูเหมือนกำลังร้อนตัวจึงมิกล้าให้ผู้อื่นตรวจร่างกาย ทำให้แววตาของหลี่ซื่อทอประกายดำมืดออกมาเจ้าวางใจได้หากสุดท้ายพิสูจน์ได้ว่าเจ้าคือคุณหนูใหญ่ตัวจริงข้าจักเดินหนึ่งก้าวแล้วคุกเข่าคำนับหนึ่งครั้งจากเรือนข้ามาถึงเรือนชีอูเพื่อเป็นการขออภัยเจ้าเอง ดีประโยคนี้ท่านเป็นคนกล่าวเองหวังว่าหลี่อีเหนียงจะจำคำของตนได้ อันหลิงเกอเห็นว่าหลี่ซื่อติดเบ็ดมุมปากก็ยกยิ้มที่แฝงความในบางอย่างขึ้นมา นางมองไปยังอันอิงเฉิงโดยไร้ท่าทีหลบเลี่ยงเช่นเมื่อครู่แต่แสดงความกระตือรือร้นแทน แต่คนที่จักมาตรวจร่างกายลูกต้องเลือกจากเรือนของท่านย่าเท่านั้นเจ้ากะ หากเป็นคนในเรือนของนางต้องเข้าข้างนางอยู่แล้วหลี่ซื่อย่อมมิยอมอย่างแน่นอน มีเพียงให้ฮูหยินผู้เฒ่าออกหน้าเท่านั้นเรื่องนี้จึงถือว่ายุติธรรม มิมีปัญหา หลี่ซื่อคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เข้าใจในเจตนาของอันหลิงเกอ ส่วนอันอิงเฉิงเมื่อเห็นว่าในที่สุดอันหลิงเกอก็ยอมให้ตรวจร่างกายเขาจึงอดถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกมิได้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ